สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura นะคะ คลิปวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่บันทึกวันที่ 26 กรกฎาคม 2564 นะคะ ต้องขออนุญาตแจ้งวันที่นิดนึงนะคะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่เกี่ยวกับเหล็กไหลเขาอึมครึม หรือว่าแร่เกาะล้านนะคะ ก็จะไม่ได้อัปเดตด้วยนะคะ เพราะว่าก็จะมีบางชิ้นนะคะที่มี ผู้ที่สนอกสนใจนะคะ ได้เช่าบูชาไปบ้างแล้วนะคะ คลิปในวันนี้ถือว่าเป็นคลิปอัปเดตที่สุดแล้วนะคะ วันที่ 26 กรกฎาคม 2564 นะคะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมและแร่เกาะล้านนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้นะคะ ก็มีกริ้งกร้างเข้ามาด้วยนะคะ วันพระใหญ่ผ่านไปนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็คงนำเหล็กไหลเขาอึมครึมหรือว่าแร่เกาะล้านเนี่ยไปอาบแสงจันทร์กันบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยฝนตก ทุกวันเลยนะคะ แล้วตอนกลางคืนก็ตกด้วยนะคะ ไม่ทราบต่างจังหวัดฝนตกหรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่พูดคุยนะคะ กับ ท่านที่โทรเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ เกี่ยวกับแร่เหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ก็บอกว่าอุดรฝนตก สกลนครก็ฝนตกด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าแต่ละท่านได้นำไปอาบแสงจันทร์ไหม แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่ได้อาบแสงจันทร์ในวันพระใหญ่ที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ยังมีวันพระต่อๆไปนะคะ ที่สามารถนำนะคะแร่เหล็กไหลเขาอึมครึมแล้วก็แร่เกาะล้านนะคะ ไปอาบแสงจันทร์กันได้นะคะ เพื่อรับพลังจากแสงจันทร์กันนะคะสำหรับวันนี้เราอัปเดตกันนะคะ อย่างที่แจ้งไว้นะ ชิ้นนี้เนี่ยนะชิ้นนี้นะคะก็ยังอยู่ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะคะ ยังไม่มีท่านไหนนะคะ ได้นิมนต์ไปนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ อันนี้ชิ้นนี้ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันก่อนนะคะ ช่องเรานะคะก็จะมีเว็บไซต์เช่าบูชาวัตถุมงคลด้วยนะคะ ชื่อเว็บไซต์ amuletpura.com นะคะ ชื่อเดียวกันกับช่องเลยนะคะ แต่ว่าเติม .com เข้าไปนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะมีความสูงนะคะประมาณ 6 เซนเอาเป็นว่าวัดความสูงของตัวของเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ สูงประมาณ 6 เซนนะคะ แล้วก็กว้าง ประมาณ 4 เซนนะคะ ชิ้นนี้นะคะ ถ้าสนอกสนใจนะคะ ก็บูชาที่นี่ติดไว้เลยนะ กันแม่ค้าพลาดเองนะคะ 1,099 บาทนะคะ 1,099 บาทสำหรับชิ้นนี้นะคะ มีอยู่ชิ้นเดียวนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกทำคลิปเลยนะคะ คลิปนี้ก็อัปเดตสุดแล้วนะ เป็นเวอร์ชั่นอัปเดตแล้วนะคะ ต่อมาชิ้นที่ 2 ค่ะ ชิ้นที่ 2 ชิ้นนี้นะคะ เรามาชมกันหน่อยปึ้ง ชิ้นนี้นะคะ บูชาที่ 799 นะคะ มีแค่ชิ้นเดียวนะคะ ก็จะขึ้นมางอกๆอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นมา ชิ้นนี้นี่ถือว่าครบ 7 สีเลยนะคะ นี่ค่ะ ครบ 7 สีเลย แล้วก็มีการเปิดหน้าเปิดหลัง เปิดหน้าเปิดหลัง น่าจะมีคำถามถามกันใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ และชิ้นนี้แตกต่างจากชิ้นด้านหลังยังไง ทำไมถึงได้ 799 อ่ะ เดี๋ยวมาดูชิ้นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวขอหยิบมาสักชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ขนาดต่างกันค่ะ นะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ 799 นะคะ ก็ความสูงนะคะ สูงประมาณ3เซนครึ่ง สูง3เซนครึ่งนะคะ กว้าง ประมาณ 2.7 เซนนะคะแต่ว่าชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้สูงประมาณ3เซนนะคะ แล้วก็กว้าง ประมาณ 2.3 ใช่ไหมประมาณเนาะประมาณนะคะ 2.3 เซนนะคะซึ่งชิ้นนี้เนี่ยจะมีชิ้นเดียวนะคะบูชาที่799นะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งค่ะจะเป็นไซส์วงกลมเดี๋ยวขออนุญาตวางชิ้นวงรีก่อน นี่นะคะชิ้นไซส์วงกลม ผิวก็จะเรียบเนียนค่ะแต่ว่าก็จะแบบวิบวับเหมือนกันแต่ว่าจะเรียบเนียน ชิ้นนี้นะคะก็599ค่ะ นี่นะคะชิ้นนี้599แล้วต่อมานะคะจะเป็น6ชิ้นนะคะ6ชิ้นเดี๋ยวให้กล้องแพนดูนะคะ6ชิ้นนะคะ มีชิ้นที่1ชิ้นที่2จะมีหมายเลขเขียนไว้ด้านล่างเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ชมกันทีละชิ้นเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตใช้กล้อง กราดสายตาไปให้ก่อนนะคะ นี่นะคะมีทั้งหมด6ชิ้น ก็จะมีเสียงรถเล็กน้อยนะคะอันนี้เป็นแบบคลิปแบบอัดสดๆเลย โอเคเดี๋ยวเรามาชมชิ้นที่1กันเลยนะคะสำหรับชิ้นที่1ค่ะ เดี๋ยวซูมกันค่ะชิ้นที่1นะคะชิ้นนี้นะคะอย่างที่แจ้งไว้นะคะก็คือสูงประมาณ3เซนนะคะแล้วก็กว้างประมาณ 2.3 นะคะ 2.3 เซนนะคะชิ้นที่1ก็จะเล่นแสงด้วยนี่นะคะ ชิ้นที่1นะคะเปิดหน้าเปิดหลังค่ะ เปิดหน้าเปิดหลังนะคะ แล้วก็มาดูชิ้นที่2นะคะ ชิ้นที่2ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูทีละ3ชิ้นเลยค่ะเพราะว่ามีอยู่6ชิ้นนะคะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ชิ้นที่2เนี่ยค่ะก็7สีเหมือนกันอย่างนี้เลย นี่นะคะชิ้นที่2เปิดหน้าเปิดหลังค่ะ แล้วก็มาดูชิ้นที่3นะคะ ชิ้นที่3ค่ะ เลข3โอเคชิ้นที่3นะคะ แต่ละชิ้นดูเผินๆนะคะด้านหน้าจะไม่เหมือนกันผิวสัมผัสจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเป็น7สีเหมือนกันเลยนะคะให้โปรโมชั่นนะคะเท่ากับลูกค้าที่เช่าบูชานะคะในเว็บไซต์เลยนะคะปกติเนี่ยชิ้นละ599 บาทนะคะโปรโมชั่นพิเศษนะคะก็คือถ้าบูชา2ชิ้นนะคะ599 2ชิ้นนะคะก็บูชาเพียง999 บาทเท่านั้นนะคะถ้ารับ2ชิ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่1 2 3 นี่นะคะชิ้นที่1 2 3เดี๋ยวต่อมาเรามาดูชิ้นที่4 5แล้วก็6นะคะ ต่อมาชิ้นที่4ค่ะ ถ้าให้แม่ค้าบอกนะบอกชิ้น4สวย <laughs> ชิ้นที่4นะคะ แล้วก็ชิ้นที่5ค่ะอุ้ย ชิ้นที่5ค่ะ ชิ้นที่5ก็งามค่ะ สังเกตว่าทั้ง6ชิ้นนี้นะเปิดหน้าเปิดหลังหมดเลยนะคะชิ้นที่6นะคะนี่ก็คือ4 5 6นะคะ ไซส์ขนาดเท่ากันหมดเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีแค่6ชิ้นเท่านั้นนะคะ นี่ก็มาให้ชมกันนะคะ ต่อมาค่ะนอกจากเหล็กไหลเขาอึมครึมแล้วนะคะเราก็จะมีนี่เลยติ้ง เรียงแถวไม่ตรงละ <laughs> นะคะก็คือเป็นแร่เกาะล้านนะคะซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นตระกูลหนึ่งนะคะของเหล็กไหลเป็นธาตุกายสิทธิ์นะคะเป็นตระกูลของเหล็กไหลซึ่งมีเทพพยดาอารักษ์ด้วยนะคะรวมทั้งปกปักรักษาคุ้มครองค้าขายดีด้วยนะคะรวมถึงแคล้วคลาดด้วยนะคะเพราะว่าอย่างแร่เกาะล้านเนี่ยก็มีประสบการณ์เรื่องการแคล้วคลาดเลยนะคะเคยนำมาอัดเป็นคลิปลงช่อง YouTube ด้วยนะคะก็สามารถกลับเข้าไปชมได้นะคะสำหรับแร่เกาะล้านนะคะจะมีทั้งหมด10ชิ้นนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะคะแร่เกาะล้านนี่ก็จะเบาๆกันหน่อยค่ะนะคะเพราะว่าชิ้นก็เล็กด้วยนะคะก็เบาๆกันนะคะเพียงแค่ชิ้นละ399เท่านั้นนะคะแล้วก็โปรโมชั่นนี่เหมือนกับ ลูกค้าที่อยู่ในเว็บไซต์เลยนะคะก็คือ3ชิ้นนะคะบูชา3ชิ้นนะคะก็บูชาเพียง999นะถ้าบูชา3ชิ้นชิ้นแรกนี่ก็จะนูนสวยมากเลยอ่ะนี่ค่ะนะคะชิ้นแรกนะคะชิ้นที่1นะคะต่อมามาดูชิ้นที่2กันค่ะ ชิ้นที่2ก็จะมีดินอยู่ข้างในนิดนึงด้วยนะคะดินสีแดงๆที่อยู่ที่เกาะล้านนะคะที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ชิ้นที่2นะคะแต่แรกเกาะล้านนี่เขาจะไม่เปิดหลังนะคะ มีแค่เปิดหน้าอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มาดูชิ้นที่3นะคะเคยมี สายโทรเข้ามาสอบถามนะว่าเอ๊ะถ้ามีแร่เกาะล้านแล้วเนี่ย กับเขาอึมครึมเนี่ยพุทธคุณเหมือนกันไหมมีอย่างเดียวได้ไหมไม่ต้องมี2อย่างได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะก็เคยตอบไปนะคะว่าจริงๆแล้วพุทธคุณทั้ง2อย่างนี้ก็คล้ายคลึงกันนะคะเหมือนกันเลยคือเป็นธาตุกายสิทธิ์มีเทพยดาอารักษ์นะคะแต่ก็ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวแม่ค้าเราเนาะคือถ้าแม่ค้ามีเขาอึมครึมแล้วอะแม่ค้าก็ยังอยากได้แร่เกาะล้านนะมันเป็นความที่แบบว่าอยากได้แบบครบองค์ประกอบนะว่าเฮ้ยเรามีธาตุกายสิทธิ์อย่างบางท่านเนาะมีแบบ เคารพนับถือพระสมเด็จนะคะหรือว่า อย่างส่วนตัวแม่ค้าก็เคารพนับถือแล้วก็ชื่นชอบมากเลยก็คือหลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พญาครุฑนะคะ แล้วก็พระนารายณ์ทรงครุฑอย่างเงี้ยนะคะ แม่ค้าก็ไม่ได้ว่ามีแค่องค์เดียวนะ แม่ค้าก็มีหลายหลายองค์เหมือนกันนะคะที่บูชานะคะ อันนี้ก็นำเสนอนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเอ๊ะถ้าท่านไหนบอกว่ามีแร่เกาะล้านแล้วไม่ต้องมีเขาอึมครึมได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ได้เหมือนกัน หรือว่ามีเขาอึมครึมแล้วไม่มีแร่เกาะล้านได้ไหมก็ได้เหมือนกันค่ะนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วก็มี2ดีกว่ามี1ไหมคะ <laughs> อันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็คิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะอ่ะเรามาต่อกันนะคะ ชิ้น 1 2 3 นะคะ อันนี้จะเป็นแร่เกาะล้านนะคะ 1 2 3 นะคะ จะมีตั้งเขาเรียกอะไรอ่ะ มีตั้ง10ชิ้นนะสำหรับแร่เกาะล้านนะคะ อันนี้ต้องขออนุญาตเพราะว่า บางท่านนะคะที่ชม YouTube อยู่นะคะ บางท่านไม่มีไลน์นะคะ คือแม่ค้าเป็นคนนิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งคืออยากให้เลือกเองอะค่ะ คืออยากให้แบบ ท่านที่สนใจโทรเข้ามาสอบถาม อยากได้ไปบูชาอะไรเงี้ยแม่ค้าก็อยากจะให้เลือกเองก็แบบ ถ่ายรูปให้เลือกอะไรเงี้ยนะคะ แต่เผอิญว่าท่านไม่มีไลน์นะคะ ก็เลยต้องขออนุญาตเป็นอัดเป็นคลิป YouTube ให้เลือกแล้วกันนะคะ ก็คงไม่ว่าอะไรกันเนาะนะคะ อันนี้เป็นชิ้นที่4นะคะ ถึงว่าแม่ค้าก็ไม่ได้ยิน <laughs> อย่าคอมเมนต์ดุนะแม่ค้ากลัวอ่ะอันนี้นะคะชิ้นที่4ค่ะเป็น1 2 3 4นะคะ จะบอกว่างามทุกชิ้นนะคะสำหรับนะแร่เกาะล้านเนี่ยงามทุกชิ้นเลยนะคะอ่ะแต่ถ้าส่วนตัวแม่ค้าเลยนะ แม่ค้าจะชอบแบบนี้ ถ้าเป็นแร่เกาะล้านนะแม่ค้าจะชอบแบบว่านูนๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ คือมีการงอกอ่ะคือเหมือนอย่างกับว่าเขามีการงอกขึ้นมาด้วยนะคะโดยส่วนตัวนะคะ บางท่านอาจจะไม่ชอบแบบนี้ เพราะว่าแร่เกาะล้านนี่ลักษณะเขาจะเหมือนแบบไข่ปลา นะเป็นเม็ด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 แบบไข่ปลาแล้วก็สีมันวาวด้วยอย่างนี้เลยนะคะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์อย่างหนึ่งนะคะ ที่ท่านไหนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องธาตุกายสิทธิ์นะ น่าเลยแหละน่ามีไว้ครอบครองอย่างน้อยก็1ชิ้นนะคะอ่ะต่อมาค่ะ เรามาดูต่อนะคะ อันนี้เป็นชิ้นที่5ทุกชิ้นนะคะ เราจะเขียนหมายเลขกำกับไว้อย่างนี้นะคะ จะได้แบบแจ้งแม่ค้าได้นะว่า เอาชิ้นที่เท่าไหร่นะคะ แบบดูแล้วอุ๊ยถูกโฉลกถูกชะตากับชิ้นนี้อะไรเนี้ยนะคะชิ้นที่6ค่ะ ต่อมาก็เป็นชิ้นที่7ให้ดูทีละ3ชิ้นนะคะ เพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยเขาไม่เหมือนกันเลยนะคะ จะไม่เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเป็นแร่เกาะล้านเหมือนกันนะคะแต่ว่าลักษณะภายนอกไม่เหมือนกัน นะคะ ต่อมาค่ะ วาง ต่อมาก็เป็นชิ้นที่8ค่ะ 8 9 10ขึ้นเป็น4เลยเนาะ นะคะ8 9 ทำไม8 9 10ลืม7หรือเปล่าเมื่อกี้เนาะน่าจะลืม7นะคะ อ่ะโอเค7 8 9 10นะคะแร่เกาะล้านนะคะ ก็จากประสบการณ์ที่เคยค้นหามานะคะรู้สึกว่าจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับทหารญี่ปุ่นมาที่เกาะล้านด้วยนะคะเดี๋ยวไว้คราวหน้าจะทำเป็นคลิปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นเหล็กไหล ตระกูลหนึ่งนะคะเป็นตระกูลเหล็กไหลเลยนะคะแร่เกาะล้านเพราะว่าเขาสามารถงอกขึ้นมาได้อีกนะคะคือถ้าเกิดสมมติในช่วงวันพระใหญ่นะคะวันเขาเรียกว่าวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงเนี้ยนะคะก็นำแร่เกาะล้านนะคะหรือว่าเหล็กไหลเขาอึมครึมเนี่ยเอามาอาบแสงจันทร์ นะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรเอาน้ำผึ้งมาทานะคะแต่ตอนเช้าอย่าลืมล้างน้ำผึ้งออกนะคะ ก็จะมีการงอกอันนี้ confirm จากเขาเรียกอะไรอ่ะ confirm จาก พี่ๆนะคะที่เคยเช่าบูชาไปนะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยว่า เหล็กไหลเขาอึมครึมที่ได้บูชาไปเนี่ยก็เกิดการงอกขึ้นมาด้วยนะคะมีท่านไหนที่นั่งชมคลิปแล้ว confirm ว่า ทั้งสองสิ่งเนี่ยสามารถงอกได้นะคะก็มา confirm หรือว่า comment ใต้คลิปเพื่อเป็นวิทยาทานให้หน่อยนะคะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอาจจะยาวนิดนึงนะคะสำหรับ ให้ ท่านนะคะได้เลือกชมนะคะระหว่างเหล็กไหลเขาอึมครึมกับแร่เกาะล้านนะคะอาจจะยาวสักนิดนึงเพราะว่ามีอยู่ประมาณนี้นะคะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะก็สามารถเลือก พอมาดูอีกทีปรากฏว่า เขาเรียก เอียงกระเทเล่เลยไม่ตรงเลย <laughs> ก็สามารถเลือกนะคะแล้วก็ทักทายได้นะคะแม่ค้าก็จะมีเว็บไซต์ให้เช่าบูชาวัตถุมงคลด้วยนะคะชื่อเว็บไซต์ amuletpura.com นะคะชื่อเดียวกันกับช่องเลยนะคะหรือจะทักเข้ามานะคะ ID Line นะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะแม่ค้าให้ไว้แล้วนะคะอยู่ด้านล่างเลยนะคะสามารถกริ้งก้างสอบถามหรือว่าทักไลน์มาสอบถามได้บอกนิดนึงเวลาทักไลน์มานะ แม่ค้าจะแบบเป็นประมาณว่าใครทักไลน์มาปุ๊บแม่ค้า add รับเลยนะแล้วก็บอกว่ามีอะไรสอบถามได้นะคะอ่านแล้วตอบแม่ค้านิดนึงไม่งั้นแม่ค้าจะเกิดอาการน้อยใจนะคะว่าเอ๊ะทำไมแม่ค้าทักไปแล้วไม่มีใครตอบมาอะไรตรงนี้นะคะก็สามารถตอบแล้วก็ร่วมพูดคุยกันได้นะคะร่วมพูดคุยกันได้แม่ค้าไม่ดุนะคะหรือว่าจะคอมเมนต์อยู่ด้านล่างของช่อง YouTube ได้เลยค่ะแล้วก็โปรโมชั่นจะเขียนไว้ให้นะคะว่าเหล็กไหลเขาอึมครึม นะบูชาชิ้นละ599นะคะถ้า2ชิ้นนะก็บูชาเพียง999บาทเท่านั้นนะคะหรือจะเป็น แร่เกาะล้านอ้าวสลับกันเลยลอลิงลอเรือแร่เกาะล้านนะคะก็สามารถบูชากันได้นะคะชิ้นละ399นะคะถ้าบูชา3ชิ้นนะคะก็ 999 แต่ถ้าบางท่านบอกว่าไม่เอาอยากได้ทั้ง2สิ่งเลยอ่ะมีโปรโมชั่นไหมทั้ง2สิ่งมีโปรโมชั่นให้นะคะก็คือแร่เกาะล้านนะคะก็คือ399ใช่ไหมบวกกับเหล็กไหลเขาอึมครึม599ใช่ไหมปกติบวกกันแล้วนะ399บวก599เนี่ยจะเท่ากับ998บาทนะคะก็พิเศษให้นะคะถ้าเลือกทั้ง2สิ่งนะคะต้องเป็นเฉพาะแถวแถว2แถว3นะก็คืออย่างละชิ้นนะคะก็บูชาเพียง899บาทเท่านั้นอันนี้พิเศษให้เลยนะคะอาจสำหรับชิ้นนี้ด้วยได้อีกชิ้นหนึ่งนะคะเพราะว่าชิ้นวงกลมชิ้นนี้ก็599เหมือนกันนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันมาจนจบนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะเพราะว่าจะได้นำคลิปต่างๆนะคะขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนตลอดด้วยว่าคลิปใหม่ขึ้นมาแล้วจ้านะคะก็สามารถเข้าไปชมได้นะคะในช่อง YouTube Amuletpura ค่ะวันนี้ต้องขออนุญาตบ๊ายบายกันก่อนค่ะขอบพระคุณนะคะ